ไปครับหลังจากที่ เคลียร์เรียบร้อยครับเรื่องของท่อหม้อน้ำ เสร็จก็ได้เดินไปทำงานนะครับผมกับเจ้าคูโบต้าU55ครับ control โดยผู้จัดการเปิ้ลครับ พวกเราไม่มีโอเอแล้วครับผมเนาะ กินข้าวเสร็จก็จัดการบริหารเสร็จก็รีบลงครับผมเพราะกลัวเรื่องของฝนฟ้าอากาศครับ ไปแล้วครับพี่น้อง เดินไปทางที่เทดินครับสถานที่เทดินครับให้เดินไปครับเดี๋ยวเราจะพาไปดูด้านล่างครับไปดู ทีมรถขุดของเราครับ โอ้โหเนี่ยฮะกำลังวิ่งลงมาครับเนาะ รถดำครับ ร้อนมากครับเหมือนฝนจะมาแล้วครับวันนี้เนาะ เราเลยต้องรีบเร่งก่อน ลุยๆทีมงานครับ สู้ๆกันไปครับ อันนี้วิ่งอยู่4คัน โอ้โหครับตอนนี้จะเอาดินแข็งขึ้นไปปูทางกันครับเพราะว่า เรา ทางเราแฉะเราเละเหลือเกินเนาะ ต้องใช้ ดินแข็งดินเหนียวเนาะขึ้นไปปูครับผม นี่ฮะ สวัสดีครับพี่ โอ้ ร้อนจัดเลยพี่ ร้อนจัดเลย นี่ตัวนี้ถ้าเราปั้นได้ก็ไม่เท่าไหร่แล้วพี่นี่เพราะว่ามันเหลือนี่ พยายามเดินไปแล้วก็โยนดินปั้นคันไง ปั้นคันให้สูงไว้ก่อน ไม่แน่ฟ้าฝนมาหนักๆเราจะเอาไม่อยู่ ของผมเหลือไม่เยอะพี่นี่ตัวนี้มาถึงแล้วเนาะ เวิร์กนี่ก็จะหายแล้วแล้วก็ขุดเป็นยอมๆมันหรือมันอยู่เป็นขยักไง มันเลยดูแบบตะเกะระกะ
ดูงานไม่เดิน
ไม่ในสะอาดเลยงานครับโอ้หน้างานผมดูแปลกๆครับปีนี้เนาะ ดูทรมานครับพี่
ดูแบบดูยังไงก็เหมือนเดิม
ดูเหมือนเดิม
ไม่ขยับ
ไม่งานไม่ออกเนาะ
นั่นแหละมันไม่ออกมันไม่ขยับ
ดูไม่สะอาดดูไม่ออกครับ โอ้ครับขุดหินขึ้นรถแล้วครับ ให้ดูกว้างๆแล้วกันนะครับเนาะดูกันแบบ เรื่องของหน้างานแล้วกันว่ายังไงครับเนาะเนี่ยสถานการณ์จะแก้ไขยังไง กับงานขุดลอกเขื่อนโอบกของพวกเราครับ ช่วงบ่ายครับหลังจากที่รับประทานอาหารเรียบร้อย ทีมงานก็ลงมา จัดแจงรีบวิ่งรีบขุดครับเพื่อที่จะเอาดินขึ้นไปทำทางก่อนครับผม โอ้ครับเนาะ วันนี้เจ้า XCMG ครับไม่ได้ขุดขึ้นดำครับ เป็นการขึ้นปั้นคันครับดึงดินออกไปปั้นคันครับผมถ้างั้นดินเลนมันจะไหลลงมาครับ พวกเราก็แก้ปัญหาด้วยการ หาวิธีเอาว่าจะเอายังไงกัน นี่ครับ โอ้จะพาไปลงด้านล่างครับเนาะ ลงไปดูบรรยากาศด้านล่างครับที่เป็นดินเหนียวแล้วเนาะ ที่เราขุดเจาะโอ้ ขุดเจาะลงไปด้านล่างครับ ด้านล่างขี้เลนขี้ตม เป็นดินเหนียวครับแข็งโป๊กเลยครับโอ้ครับ อย่างนี้เขายังชั่วครับผม อย่างนี้พอมีโอกาส ที่จะจบงานได้ครับตรงนี้ โล่งแล้วครับตรงนี้ นี่ฮะ ตรงที่ผมยืนนี่น่าจะได้ระดับแล้วนะครับผม น่าจะได้ระดับแล้ว เราโยนดินขึ้นมาครับ ดินโคลนตอนนี้แข็งเริ่มแข็งแล้ว ถ้าฝนไม่ตกใส่พวกนี้แข็งโป๊กครับตรงนี้ สุดยอดครับ เดินมาในเสียววาบเลยครับผม นี่ครับแนวอยู่ที่รถนะครับผมเนาะ ฝนก็จะมาครับเนาะ ก็มาหอบออกกำลังกายครับเนาะ ด้านนู้นก็เจ้า SK 200 SM ครับ ขุดดินขึ้นดำครับ บรรยากาศหน้างานพวกเราก็ประมาณนี้ครับ คือว่าโหดจริงๆครับ นี่ฮะแนวที่ผมยืนครับผม ตรงที่ปักไม้สีแดงก็คือตรงหลักไม้ครับแนวตรงที่ผมยืนมาเลยครับเนี่ยคือแนวเขตแดน แนวเขตที่เราจะขุดครับนี่ฮะ แล้วก็ตรงนี้ครับยาวไปนู่นครับเนาะ ตอนนี้กำลังผลักดินโคลนออกมา ผลักดินต้มออกมาครับ เพื่อจะทำแนวให้ได้ครับผม ถ้าเราไม่ทำอย่างนี้ เราก็ไม่มีสิทธิ์ที่จะจบงานครับเนาะ ทฤษฎี มันเป็นเรื่องยากครับ การปฏิบัตินี่แหละครับผมสำคัญที่สุดครับตอนนี้ กับหน้างานของพวกเรา ในเรื่องของฝนฟ้าอากาศก็ที่เข้ามา มีส่วนร่วมในการทำงาน ถ้าเรา เราต้องมีทักษะในการแก้ไข แก้ปัญหาหน้างานให้ได้ครับถ้างั้น ยากเลยครับผม ผลักดันเลนออกมาครับผมหลังที่ตัวมาก่อนครับ เราไม่สามารถที่จะไปใกล้ได้ครับเพราะว่า เดินไปไม่ได้ครับติดที่ตมครับผมติดที่เลนครับ เลยต้องยืนอยู่ตรงนี้ครับ ตอนนี้จะ XCMG ครับ ทำหน้าที่ ขุดดิน ดันขี้ตมดันขี้เลน ผลักสายไล่ส่งออกมา แล้วก็ใช้ดินแข็งครับปูทางไล่ทางกันไว้เลยครับเนาะ ถ้าสามารถรถยืนได้ก็ทำงานได้ครับ ปัญหาอยู่ตรงนี้แหละครับอยู่ที่ยืนไม่ได้นี่แหละครับปัญหาหนักเลย ถ้ายืนได้แล้ว อะไรก็พอเดินต่อได้ครับพอมองเห็นช่องทางในการเดิน พอเห็นช่องทางในการ ทำงานได้ครับเนาะ บางทีต้องยอมเสียเวลา ยอมเสีย อะไรฮะเสียน้ำมันเสียเวลา เพื่อที่จะให้ได้เนื้องานครับผมเพื่อให้จะได้งานครับผม จวงกันไปไล่กันไปเลยครับเนาะ มวลดินนี่ครับมหาศาลครับมวลดินขี้ตมนี่ถือว่าเยอะมากๆเลยครับ ต้องเอาดินแข็งครับกั้นไว้ครับถ้างั้นดินมันก็จะไหลลงมาครับเนาะ ขี้ตมก็จะไหลคืน ถ้าไม่ใช้ดินแข็งแบบนี้ดันไว้ครับเนาะไม่ใช้ดินเหนียวอัดไว้ ยัดเข้าไปครับผม บรรยากาศครับทีมงาน สู้ๆครับผม ลุยๆกันครับ เรื่องฟ้าเรื่องฝนไม่ต้องพูดแล้วครับ จะตกก็ต้องตกครับ ไม่ตกก็ไม่รู้จะว่ายังไงเนาะ ถ้าตกอยากตกก็ตกครับ เราก็พูดไปถ้ามันจะตก เราก็ไม่สามารถที่จะ ห้ามได้ครับเนาะ เราจะเดินลัดไปทางนี้นะครับ เดี๋ยวให้จบคลิปนี้ครับ จะเดินลัดไป ฝากกดไลค์กดแชร์ครับและให้กำลังใจพวกเราครับกับช่อง YouTube เสี่ยสุรัตน์คนบุรีรัมย์ครับผม กับหน้างานการขุดลอก เขื่อนอูบกครับที่บ้านตรวจครับสายโทน1ครับผม ขออนุญาตจบเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับผม